โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ Bleach Brave Soul ก็ปล่อยตัวละคร ที่จะออกมาเป็นตู้ปลายเดือนมาแล้วนะสองตัว อยู่ในทีมอายาคาชิหรือว่า spirit society เป็นอิจิโกะกับแชทก็ผมเดาไม่ถูกเหมือนกัน ไม่รู้มีใครเดาถูกไหมว่าเป็นอิจิโกะกับแชทอิจิโกะเนี่ยไม่น่าเดาถูก แชทน่าจะพอมีคนเดาถูกบ้าง อ่ะ ที่ตัวละครในตู้อ่ะจะเป็นอายาคาชิเก้าตัว แล้วก็เป็นพรีเมียมสองตัว แล้วก็มีหลุด rate ด้วย ก็คือนี่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์กับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหมือนตู้ทั่วไป มาดูที่ skill ของตัวใหม่กันดีกว่าแชท แชทเนี่ยเป็นตัวตีปกติ มี Fury บวกหนึ่ง แล้วก็ Butcher ให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลิงก์อีกลิงก์อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือตีปกติแรงขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีบวกเพิ่มระยะเวลาสถานะให้ สิบเปอร์เซ็นต์มี damage ใน guild quest อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์มี point ให้ มี healer ให้ เอ่อตัวมันเนี่ย ตีปกติแรงจากอันนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีมาแรงเพิ่มอีกจาก skill สอง skill สองเป็นยังไง skill สองจะเหมือนกับชิมา หรือว่าโออิสึ นิมยะ จะเป็น vortex รอบตัวแล้วก็มี boost ให้ แต่คนนี้พิเศษขึ้นตรงที่มี heal มาให้อีก ถือว่าดีมากๆ แล้วก็เก่งมากๆ เป็นตัวที่เหมาะกับตีกิลใน weak ยมทูตตีใกล้มากๆด้วย เพราะว่าตัวมันอ่ะกันบ่อ weak ใช่ไหม ยมทูตตีใกล้อ่ะบ่อมันจะเป็นบ่อ weak เหมือนกัน เนี่ยถือว่าสุดยอด medic ก็คือทำให้ heal heal เป็นทีมได้ แค่นี้เลยตัวมันก็นี่แหละ ตัวตีปกติไม่มีอะไรมาก ดูที่โจมตีปกติ skill สองมี vortex แค่นั้นพอ ulti อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าเราไม่ค่อยน่าจะได้คุมแชทเท่าไหร่ ถึงจะเป็นชุบชีวิตก็เถอะ เป็นเคลือบเคลือบตายเกิดไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่ชุบชีวิต ต่อมาที่อิจิโกะนะ อิจิโกะเนี่ย ability เนี่ยดูดีมากเลย แล้วก็สถานะด้วย มีลิงก์เนี่ยเป็นลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ทั่วไปของสาย skill มี เอ่อ มี buff ปาร์ตี้บวกให้ยมทูต สีฟ้าเนี่ย เวลาโจมตีใส่ศัตรูที่ติดสถานะอยู่อ่ะ จะทำ damage แรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Frenzy บวกสองเหมือนไอเซนเลย ก็คือ บวกฮิตสองต่อหนึ่งฮิต มี Havoc คือบวกระยะความกว้าง skill แล้วก็มีบวก change ของสถานะอีก มี Sharpshooter เนี่ยคล้ายๆไอเซน ability หลายอย่างอะ แล้วก็มีสถานะสองอันเนี่ย เหมือนปู่ใน พี วี พี ที่เป็น top ตอนเนี้ย แต่ว่า ข้อเสียมันอะ มันอยู่ที่ นี่เลย gameplay skill หนึ่งอะ เผื่อคนอ่านอ่านแล้วไม่เข้าใจว่ามันเป็นประมาณไหน ให้เราลองนึกภาพไอเซนนะ ไอเซนอะ skill หนึ่งมันจะเป็น beam อะ beam มันจะคือแบบ เวลาทำ damage อะทำ damage เป็นทรงกระบอกเป็นทำเป็นทางตรงอย่างเงี้ย ทุกจุดของทางตรงนั้นอะมันโดน damage เท่ากันหมดเลย แต่ว่าของอิจิโกะไม่ใช่ อิจิโกะมันจะโดนแบบ จุดต้นจุดต้นการใช้ skill กับจุดปลายการใช้ skill อะ damage มันจะโดนไม่เท่ากัน แล้วมันจะลากมอนไปทั้งแถบไง ทีเนี้ยถ้าเราใช้ในระยะไกลแล้วโดนมอนที่ปลาย skill อะ damage มันจะน้อยมากเพราะว่าเห็นค่า max ไหมสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ไอเซนอะโดนทั้งแถบร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ฮิตอะมันจะเยอะก็คือถ้ามอนมันโดนทั้งฮิตอะโอเคมันแรง แต่ถ้ามอนมันโดนแบบ อย่างที่บอกเมื่อกี้โดนปลายจุดจุดปลายของ skill อะมันจะ hit hit มันโดนน้อยมาก แล้วก็คูณกับ max ที่น้อยเนี่ยทำให้มันเบามากอันนี้คือข้อเสียละหนึ่ง แล้วก็เวลาไปเจอพวกบอสหรือ raid boss อะ มอนมันบอสอะมันจะไม่ไหลไปตาม skill ใช่ปะมันจะมี point นี่แหละทำให้ ข้อเสียอีกอย่างที่สองก็คือเวลาไปสู้กับบอสหรือ raid boss เนี่ยความเสียหายอะมัน drop ลงไปเยอะ ไม่ใช่แค่ skill หนึ่งนะ skill สองก็ด้วย skill สองอาจจะเหมือนประมาณคีราพันปี เอ่อหรือว่าเบียคุยาอารีนาที่ว่ามันจะรวบก่อนแล้วก็ผลักออกไป เนี่ยพอๆกันก็คือฮิตเยอะ แต่ max ค่า max น้อยมาก โดนคือโดนทีถ้าโดนไม่ไม่เต็ม hit อะ damage มันจะเบา เนี่ย ability ดีมากเลยอิจิโกะแต่ว่าข้อเสียคือ gameplay skill สามก็คือทั่วไป full screen เหมือนไอเซน ทั่วไปปกติไม่มีอะไรถือว่ายังดีอยู่ที่ให้ skill สามมาแบบ ไม่แย่ ulti ปกติ ผมเลยคิดว่าเนี่ยแชทเนี่ย ถ้าจะหานะหาแชทดีกว่าอีโกะเนี่ยเอาเอามาเล่นได้ไหมได้ เอามาเล่นในด่านของน้ำหอมใหญ่ ได้เพราะว่า มันมีบทสถานะไง แต่บางคนจริงๆถ้าเรามีอุคิเดเกะแล้วอะสักหนึ่งห้าสองห้า เราคงอุคิเดเกะไปลงกันมากกว่าถูกต้องไหม อืม นอกจากนี้ตัวมันอะ จะมีเป็นเนี่ย freeze resistance เหมือนอุคิเดเกะเลยนะแต่มีรีดอนมาให้แล้วก็มีบวกทีมปาร์ตี้ ฟื้นฟูเลือดข้ามฉากก็ เอามาเล่นมือได้เอามาเล่นมือได้แต่ว่าถ้ามีอุคิเดเกะแล้วก็เฉยๆนะ อ่ะตัวหลังตู้ อ่า ชินจิยาคาชิเนี่ย คล้ายๆเลย skill หนึ่ง skill สอง คล้ายๆกับอิจิโกะเลย ค่า max น้อยฮิตเยอะ แต่มัน frenzy แค่บวกหนึ่ง ก็เบากว่าอิจิโกะ ถ้าคนอื่นเขามีตอนนี้ถ้าคนอื่นมีแบบ มีอุนอารีนามีโกะ artwork มีคุสกะ movie ตัวล่าสุดตู้ที่เพิ่งไปไปเนี่ย ตัวนี้ก็ไม่ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเป็นแต่เอามาอวยเอามาเล่น ก็เอามาเล่นในน้ำหอมใหญ่พอได้ เพราะว่ามัน มันมีเสกสถานะ ให้ Immobilizer คือเสกสถานะช็อตทุกๆห้าวิสุ่มสุ่มให้มอน ก็พอได้ในน้ำหอมใหญ่มันเก่งอยู่ ถ้าน้ำหอมใหญ่รอบนั้นไม่โดน nerf เรื่องสถานะช็อต ถือว่าเป็นตัวเลือกที่โอเค โกะไว้เป็นตัวตีกิว ที่เก่ง เก่งมากด้วย เพราะว่าใน week ของไร้สังกัดเนี่ย ตัวตีปกติ week ไร้สังกัดตอนนี้มีแค่สองตัวก็คือมาสกิกับโกะไว้ ถ้าจำไม่ผิด ก็ใครอยากเป็นสายตีกิวนะ หาตัวนี้สักสองตัว ถ้ามีมาสกิก็คือการันตีจบได้เลย อัพอัพน้ำหอมสิบห้าเงี้ย สบาย ตัวมันอันจุดเด่นก็คือ ulti เป็น debuff แล้วก็เหมือนชูเฮ แต่ไม่ใช่สาย skill อาจจะเล่นยากขึ้นมาหน่อย แต่มี vortex ช่วยให้ มีตายเกิดให้ เฮ้ย ไม่มีตายเกิดนี่หว่า โอเค ขออภัย แต่สายตีกิว ลิซ่าดอกน้ำหอม ใครไม่มีลูเคีย ดีเซิร์ตอะ เอาตัวนี้ไปเล่นได้ ที่เหลือก็เฉยๆนะ skill หนึ่งอะ skill หนึ่งเป็น beam อันนี้ดีอยู่ แต่ skill สองก็เป็น vortex แบบหมุนเหมือนอิชิดะ เอ่อซาฟี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เวลาเจอพวกบอส พวกอะไร พวก raid boss อะไรเงี้ย damage มันหาย เพราะว่ามันฮิตเยอะ ตัวคูณมันเฉยๆ แต่ยังดีนะ ยังดีที่เป็นร้อยยี่สิบนะ ดีกว่าเป็นแบบอิจิโกะ ตัวคูณอิจิโกะนี่คือต่ำมากเลย หกสิบ อันนี้ยังดีอยู่ที่เป็นให้ร้อยยี่สิบมา ไม่แย่เท่าไหร่ แต่แค่ถ้าโดนฮิตไม่ครบก็เบาอยู่ สู้ raid boss ไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยโอเค ไคเอ็นอาจจะเก่าไปหน่อย แต่ว่ายังยังพอเล่นได้ เพราะว่า ability หลายอย่างมันมันยังพอพอทันสมัยอยู่ มีฮาวอก มีการสถานะ Berserker ยี่สิบ cooldown สิบสอง ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก เล่นได้อยู่ ถ้าใคร อยากหาไปปั้นนะ เพราะว่าสีเขียวคิวอลังคาตอนนี้ก็ยังจะมีแค่ ไฮริเบลมั้งไฮริเบลนิยาย สตาร์นิยาย ที่ยังเก่งๆอยู่ เซนนาไม่เท่าไหร่ ถ้าเล่นเซนนาเล่นในนี้ดีกว่า ต่อมาก็ คิมจอฮายาคาชิ ไอเนี้ยไม่ไม่โอเค เก่าไปแล้ว อืมมันพอเล่นได้ไหม พอลงหอได้ ประโยชน์ตอนนี้มันคือลงหออย่างเดียวแล้วมั้ง ถ้าไปเล่นอ่ะ เอาตัวอื่นดีกว่า เอาโกอาร์เวิร์กเนี่ยโกอาร์เวิร์กโหดกว่าเยอะเลย ตัวใหม่เนี่ยโอเวอร์เป็นพรีเมียมด้วย หาง่ายกว่าเยอะ ไอเนี่ยออกมาก็ เก็บไว้สักห้าดาวตัวหนึ่งหกดาวตัวหนึ่งเผื่อโบนัสอีเวนท์ที่เหลือก็ขายทิ้งเอาแต้มไปรีเนียนห้าห้าดีกว่า อ่ะตัวพรีเมียม ไนโทล่า ข้อดีคือหอชั้นสี่สิบแปดหอทัศกิชั้นสี่สิบแปดคนที่ไม่มีไนโทล่าน่าจะรู้สึกอยู่ว่า ทำหนึ่งนาทีแม่งยาก ถ้าไม่มีกิมจอนิยายด้วยเนี่ย ยากมาก เพราะฉะนั้นใครยังไม่ผ่านหอทัศกิชั้นสี่สิบแปดภายในหนึ่งนาที ไม่มีตัวลงอ่ะไนโทล่าช่วยคุณได้ ซล่ามีจะบวกความสามารถ บวกสถานะด้วยนะ บวกโอกาสถึงสถานะเนี่ย ก็คือใช้ในลงน้ำหอมได้ น้ำหอมใหญ่ แต่รอบล่าสุด มันดัน nerf nerf สถานะฉีกขาดออก ทำให้นาทล่าอาจจะ drop ๆไป แต่รอบหน้าก็คงไม่ไม่ฉีกขาดแล้วมั้ง เอาไปเล่นได้ ริว ริวอ่า ability ดีนะ มีทั้ง guard break ที่ hidden enemy ก็คือตีมุดดินได้ มี guard break ให้ มี frenzy berserker สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด cooldown สิบสี่ ไม่มีสถานะ อ่า ถือว่ารุนแรง รุนแรง แต่ว่าข้อเสียมันอยู่ที่ skill หนึ่ง skill หนึ่งจะเหมือนพวกเมื่อกี้เลย พวกโกะเลย ฮิตเยอะ ตัวคูณน้อยเนี่ย ถ้าโดนไม่ครบอ่ะ โดนไม่ตั้งแต่ต้นทางเนี่ย เบา skill สองพอโอเคอยู่แต่ระยะสั้นไปหน่อย ระยะแปดร้อยเนี่ยไม่ค่อยกว้าง skill สามก็หนึ่งพันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ แต่ก็ยังพอใช้ได้ ถือว่าเป็นตัวสีฟ้าเคียวลังคาที่โอเคเลย ถ้าเราไม่มีตัวที่ดีกว่านี้ อ่ะ แล้วก็เท่าที่ผมลองคำนวณนะ โกเนี่ย น่าจะอยู่ประมาณ B tier list อะ tier list ไอ ที่ฝรั่งเขาทำไว้อะคุณน่าจะเคยดูกันอยู่ แล้วก็เขาจะมี speed sheet มาใช่ใช่ไหม มี score sheet มาให้อะแล้วลองคำนวณจาก skill การโจมตีดูอะโกน่าจะได้ประมาณ B แชทเนี่ยน่าจะ A ได้ เพราะว่ามันเก่งในด้านของแนนอะถือว่ามันเก่งมาก แต่ยังไม่เท่าแบบ ไม่ได้ขนาดโทคีนะ เพราะมันไม่มี guard break อะเอาไป auto อะไรก็อาจจะลำบากหน่อย แต่โกเนี่ยหนัก ability ดีมาก skill play แย่ เพราะนั้นใครจะหาตัวตีกิวอะตู้นี้โอเคอยู่นะ มีทั้งโกะไว้ มีทั้งแชทตัวตีกิว หาน้ำหอมก็มี ผมถือว่าตู้นี้สอบผ่านอยู่ ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็แนะนำให้เปิดนะ ส่วนตู้แยกเนี่ย ตู้แยกแชทอะโอเคอยู่ เพราะว่าลิลูกาดอกน้ำหอม ใครไม่มีเปิดได้ ใครไม่มีโคโกโตะดอกน้ำหอม ถือว่าน่าเปิดเวียคุยะ สีแดงคิวยามาทูตีไกล สาย skill เก่ง งินอะเก่าไปหน่อย ไม่ไม่ค่อยน่าเล่น เอามาสะสมได้ ส่วนตู้โกเนี่ย ป้าเนี่ยเก่งอยู่ ป้ากับไอ้รังเยคุอะโอเค ลูเคียเนี่ยเก่าไปหน่อย ส่วนโกก็อย่างที่บอกอะ ถ้าเรามีเบียร์ห้าปีแล้วก็มองข้ามได้อยู่นะ โกเนี่ย ดีแค่ ability gameplay มันแย่ ตู้ก็ราวๆนี่แหละครับ ก็ใครมีอะไรติชม อยากให้ผมปรับปรุงก็คอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ